สวัสดีครับ มารีวิวนะครับผม Jo ห้า อี นะครับ เจ็ด อี แปด อี นะครับผมกับชุด แก้ปัญหากล่องค้างนะครับผม เพราะว่ารถพวกนี้นะครับโบมันเป็นโบไฟฟ้าทีนี้บางทีใช้งานไป กล่องวิกฤตค้างบ้างนะครับผมโบไม่เสียแต่กล่องค้างหรือว่า โบกล่องค้างแล้วโบเสียนะครับรถวิ่งไม่ดีท้ายไม่เดินนะครับผมเหมือนกำลังไม่มีเสียงหายนะครับเสียงไม่ดีเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวเสียงมีเดี๋ยวเสียงไม่มีนะครับผม ก็ชุดนี้เป็นชุดของซิ่งนะครับตัดปัญหาพวกระบบไฟฟ้าระบบจุกจิกออกเลยนะครับเพราะว่าตระกูล เจ็ด อี ห้า อี แปด อี เดี๋ยวก็เรื่องปลั๊กไฟบ้างเรื่องกล่องบ้างโอ้โหสารพัดจะเป็นเลยนะครับผมอ่าเพราะว่ามันบางที เครื่องมันใช้งานมานานนะครับผมมาเจอเมืองไทยเราใช้งานวิ่งบ่อดินวิ่งแบบฝุ่นๆหน่อยนะครับผมก็ทำให้น้ำเข้าบ้างฝุ่นเข้าบ้างนะครับรวนนะครับผมก็ทำให้เทอร์โบ ใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับวันนี้ช่างบิ๊กก็มารีวิว ชุดเซตนะครับผมชุดเซต จับใส่ได้เลยนะครับผมก็สำหรับตั้งแต่ ห้า อี เจ็ด อี แปด อี นะครับก็จะนั่ง เขาเทอร์โบเดิมได้เลยนะครับอุปกรณ์หลักๆก็จะมีวัด boost หนึ่งชุดนะครับพร้อมสายห้าเมตรให้นะครับผมมีเกจแยกยี่สิบห้าปอนด์ให้นะครับผม ตรงนี้เราเราจะไม่ได้ไปเชื่อมให้ลูกค้านะเพราะว่าบางคนยังเป็นระบบ อี จี อาร์ อยู่แล้วก็ยังเป็นสายวนอะไรอยู่ลูกค้าต้องไปรื้อ อี จี อาร์ ออกแล้วก็ไปซื้อแผ่น ปิด อี จี อาร์ นะครับแล้วก็ถ้ารถคันไหน remap แล้วก็ถอดระบบนะครับ อี จี อาร์ ออกเลยนะครับให้ห้องเครื่องมันโล่งนะครับให้ห้องเครื่องมันโล่งมันจะได้ดูเรียบร้อยดู โล่งตาเนาะเออมันตัดปัญหาตรงนั้นออกเลยนะครับผม ก็ตรงนี้ลูกค้าก็ไปเชื่อมเองหน้าแปลนช่างก็มีให้นะครับตัดให้สวยๆนะครับหน้าแปลนหนาๆเลยนะครับไปเชื่อมเหล็กงานเหล็กนะครับแข็งแรงไม่มีแตกร้าวแน่นอนแล้วก็เซตนี้ช่างทำพร้อมคอ พร้อมคอให้เลยนะครับถ้าใครซื้อพร้อมคอเนี่ยก็จะมีหน้าแปลนตัวนี้ไปให้เผื่ออะไรเผื่อว่ามันต้องไปแปลงเพราะว่าตรงนี้มันจะคาดเคลื่อนกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้จะแจ้งลูกค้าเลยมันจะคาดเคลื่อนจากลงของเดิมหนึ่งนิ้วนะครับผม ก็เราเอาตัวนี้ไปแล้วก็ไปเชื่อมนะครับใครจะเดินเป็นท่อสแตนเลสต่อไปก็ได้หรือบางคนอยากประหยัดกว่านั้นก็ไปทำคอท่อตัวนี้เองมันก็จะประหยัด งบประมาณลงนะครับผมเพราะว่าถ้า ซื้อพร้อมคอท่อตัวนี้ช่างก็คิดอยู่ สองใบเทานะครับห้าใบแดงนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็อุปกรณ์ในเซตนี้จะรองรับบูทอยู่ไม่เกินสักยี่สิบห้าเอ้าช่างให้เกินไม่เกินสักสามสิบ สามสิบนี้เผื่อว่าบางคนดูแลเรื่องกองดีน้ำมันเครื่องดี ท้ายรางดีนะครับผมโบพวกนี้มันไม่มีปัญหาแต่ถ้าใช้งานทั่วไปแบบทนๆอ่ะผมให้เกินไม่เกินสักยี่สิบห้าปอนด์นะครับทนๆนะครับผมยี่สิบห้าปอนด์เนี่ย ถ้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่มากกว่ายี่สิบห้าปอนด์ขึ้นไปนะครับผมแนะนำนะฮะ ที เอฟ ศูนย์ แปด ที เอฟ ศูนย์ แปด แล้วก็เอ่อ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับผม เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ แล้วก็ ที เอฟ ศูนย์ แปด เนี้ยมันจะรองรับที่ สี่สิบ บวกบวกนะครับ โดยเฉพาะ ที เอฟ ศูนย์ แปด นี่ หกสิบ ปอนด์ เจ็ดสิบ ปอนด์นี่ โอ้โห สบายนะครับผม แล้วแต่เราจะไป remap แล้วแต่เราจะไปเติมของเลยนะครับ มีเพิ่มปั๊มก็ได้ เพิ่มหัวฉีดอีกก็ได้นะครับผม คือมันสามารถ ไปได้ไกลกว่านั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอช เอ็กซ์ สี่สิบ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ตรงที่เดิมแล้วก็มีท่อยางให้เพราะว่าปาก เอช เอ็กซ์ สี่สิบ มันจะใหญ่เราต้องใช้ท่อยางโหลดนะครับผม แล้วก็ท่อยางตัวดันนะครับ ลูกค้าจะเลือกเลยว่าจะไปใส่คอ ไอ ดี เดิม หรือว่าจะไปเดินท่อสแตนเลสใหม่ ถ้าเดินท่อสแตนเลสใหม่ก็เป็น สอง นิ้วครึ่งนะครับ ท่อยางตัวนี้ก็ต้องเป็น สอง นิ้วครึ่งนะครับผม หรือใครจะซื้อ ในเทอร์โบพร้อมโข่งก็ได้นะครับ อุปกรณ์พวกสายน้ำมันเนี่ย พวกนี้ไปทำเอาเองก็ได้นะครับผม แต่ให้ช่างแนะนำแบบตามที่ประสบการณ์ขายมาเลยนะครับ ก็ซื้อแบบชุดสำเร็จดีกว่า บางคนซื้อไปไปตัดประเก็นเอาเอง ประเก็นรูเล็กเกิน น้ำมันตันน้ำมันตีทำให้น้ำมันเข้าเลี้ยงแกนเทอร์โบไม่ทันทำให้ แหวนไหม้แกนไหม้อะไรบ้าง โอ้โห สารพัดที่จะเป็นเลยนะครับผม เพราะว่าผมเองก็ ขายส่งเทอร์โบแบบโบเก่าเนี่ย ผมก็เจอปัญหาปวดหัวสารพัดจะปวดหัวนะครับ ก็อยากแนะนำลูกค้าว่า ถ้าได้ซื้อแล้วก็พวกสายพวกนี้ก็เออก็สั่งกับผมแบบให้มันจบไปเลยนะครับ ไปถึงก็ใส่ได้เลย มันไม่ต้องไปยุ่งยากวิ่งหาของนะครับ มันจะไม่เสียเวลาเราทำด้วยนะครับผม ก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้เราทำเป็นคอหอนใหญ่ให้นะครับอ่าคอหอนใหญ่นะครับ เห็นไหมใหญ่มาก ที่เราทำเป็นใหญ่เพราะอะไร เพราะว่าให้รอบท้ายมันเดินดี เราจะไม่ทำเล็กเกิน เพราะว่าถ้ามันเล็กเกินปุ๊บ รอบท้ายจะไม่ค่อยดี เพราะว่าไอเสียมันมันดันดันดันไม่ออกนะครับ ดันไม่ออกนะครับ เราทำเป็นคอใหญ่แล้วก็เป็นคอเหล็กตรงนี้แข็งแรงไม่มีแตกร้าวแน่นอนนะครับ ลูกค้าจะไปใส่ข้ออ่อนหรือไม่ใส่นี้ผมรับประกันว่า ไม่มีปัญหาตรงนั้นแน่นอน เพราะว่าจุดรับน้ำหนักตรงนี้ก็คือเป็นเหล็กแล้วแข็งแรงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเช็คพร้อมใช้นะครับ จัดเซตให้แบบนี้นะครับ หรือใครจะแยกอุปกรณ์ตรงไหนก็แล้วแต่อันนี้ลูกค้า ติดต่อผมมาเลยนะครับ ว่าจะเอาตัวนี้ตรงนี้ได้ไหมนะครับ ผมได้หมดนะครับผมก็คือเราสามารถย้ายได้หมด หรือว่าบางคนขี้เกียจหาอุปกรณ์ก็ซื้อทั้งเซตแบบนี้ไปเลยนะครับผมก็ สิบแปด ใบเทานะครับผมประมาณนี้ราคาพร้อมส่งร้านอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะ ห้า ห้า อี เจ็ด อี แปด อี นะครับผมทักเข้ามานะครับผม แปด อี แล้วก็มีแบบแล้วครับผมพร้อมขึ้นแบบให้ได้ตลอดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครอยาก ลองเสียงก่อนส่งไปก็ได้นะครับผมอันนี้ก็มีเครื่อง test ให้นะครับ จริงๆ คลิปรีวิวโบ เอช เอ็กซ์ สี่สิบ ช่างลงไว้ในรีวิวเยอะแล้วนะ ลูกค้าลองเลื่อนไปดูคลิปนะครับผมเลื่อนเลื่อนหน่อยนะครับ เพราะคลิปนี้ไม่ได้รีวิวให้ดูนะทำไว้เยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ช่างบิ๊กขอบคุณครับ